ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี นะครับสายเพาะธรรมชาติทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพา มาดูนะครับดักแด้นะครับกวางชนนะครับ อีกสัก ถังหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ ดูตัวแรกนะครับ นี่นะครับ ตัวก็ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ประมาณสองห้านะครับ ดูเขายาวนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับผม ไว้ก่อนนะครับ ตัวที่สองนะครับ ปีนี้นะครับปีนี้ไซส์ไม่ค่อย ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เพราะไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาดูนะครับ ดูตัวที่สามนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ ดูพื้น ก็พอมีทรงนะครับชนนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้ชนโพงนะครับ ตัวที่ห้านะครับ นี่ ไซส์เล็กนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ ถามว่าหนีบได้ชนได้นะครับ ตัวที่หก แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ทางนี้ไม่มีไม่มีกินะครับ ตัวที่หก มีเก้าตัวนะครับ ตัวที่เจ็ดกันครับ นี่ สวยบ้างนะครับ ไม่สวยบ้างนะครับ ตามนั้นนะครับ การมีเวลานะครับ เอาใจใส่นะครับ ดีที่สุดนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ ออกยากนะครับ นี่ ตัวนี้เล็กนะครับ เดี๋ยวดูตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายไม่สวยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ชนโพงนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ มานี้นะครับ ที่กวางนะครับ ชุดนี้ชุดแรก ขออภัยนะครับ ในเสียงดังไปหน่อยนะครับ มีเสียงรบกวนนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับผม ใช้ได้นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ